สถานที่ท่องเที่ยวสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ลาว ดินแดนแห่งภูเขาป่าไม้ และแม่น้ำโขงอันยิ่งใหญ่ ได้รับการขนานนามว่า หัวใจแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้วยเสน่ห์ของธรรมชาติ ที่ยังคงความบริสุทธิ์ และวัฒนธรรมอันงดงามที่สืบทอดมาแต่โบราณ 1. หลวงพระบาง เมืองมรดกโลก เมืองเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขง และน้ำคานเต็มไปด้วยวัดวาอาราม เช่นวัดเชียงทองและวัดวิชุนราช ยามเช้านักท่องเที่ยวจะได้เห็น ขบวนพระบิณฑบาตที่สงบงดงาม กลายเป็นภาพที่ตราตรึงใจ และสะท้อนวิถีชีวิตชาวพุทธอย่างแท้จริง 2. วังเวียง สวรรค์แห่งการผจญภัย เมืองเล็กๆกลางหุบเขา รายล้อมด้วยภูเขาหินปูนและทุ่งนา นักเดินทางนิยมพายเรือคายัก ล่องห่วงยางในแม่น้ำซอง หรือปีนเขาชมถ้ำที่ซ่อนตัวอยู่มากมาย ทิวทัศน์ยามพระอาทิตย์ตกดิน ที่สะท้อนลงบนผืนน้ำ ทำให้วังเวียงเป็นจุดหมายในฝัน ของผู้รักธรรมชาติ 3. ที่ราบเชียงของทุ่งไหหินแห่งประวัติศาสตร์ สถานที่ลึกลับทางโบราณคดี ที่เต็มไปด้วยไหหินขนาดใหญ่ ตั้งอยู่กระจัดกระจายทั่วทุ่ง จนถึงทุกวันนี้ ยังไม่มีคำตอบแน่ชัด ว่าไหเหล่านี้สร้างขึ้นเพื่ออะไร บ้างก็ว่าคือสุสานบ้างก็ว่าคือภาชนะเก็บอาหาร กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ผสมผสานระหว่างธรรมชาติ และปริศนาทางประวัติศาสตร์ 4. จำปาสักปราสาทวัดภู โบราณสถานที่งดงามริมฝั่งแม่น้ำโขง อายุเก่าแก่กว่าพันปี ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก ด้วยสถาปัตยกรรมแบบเขมรโบราณ และบรรยากาศศักดิ์สิทธิ์ทำให้ที่นี่เป็นจุดหมายที่นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาด 5. คอนพะเพ็ง น้ำตกที่ยิ่งใหญ่แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตั้งอยู่ทางใต้สุดของลาว ได้ชื่อว่าเป็นไนแองการาแห่งเอเชีย ด้วยกระแสน้ำโขงที่ไหลเชี่ยว กรากตกลงมาสู่แก่งหินนับร้อย เสียงคำรามของสายน้ำ และละอองน้ำที่ฟุ้งกระจาย ทำให้ผู้มาเยือนสัมผัสถึงพลัง ธรรมชาติอย่างแท้จริง สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชน ลาวไม่ได้มีเพียงภูมิประเทศที่งดงาม แต่ยังเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้มและน้ำใจของผู้คน ทุกก้าวที่เดินทางคือการได้สัมผัส วิถีชีวิตเรียบง่ายที่หาที่ไหนไม่ได้อีก